สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์ครับ
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ชายเดียว
สวัสดีน้องกะทิ เป็นอะไร
เป็นกระต่ายค่ะพี่ชายเดียว
ทำไมแต่ทำไมต้องเป็นกระต่าย
โอ้โห ศิลปินที่จะมาในวันนี้ค่ะ เขาจะหยิบยกความน่ารักของกระต่ายมาถ่ายทอดเป็นงานศิลปะให้เราได้ชมกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ นี่ไปพบกับพี่คิงอนุรักษ์ขันขวาเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่คิงค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
ผมครับสวัสดีครับ
เหมือนกระต่ายไหมคะ
สวัสดีฮะ
<laughs> น่ารักมากเลยครับ
พี่คิงครับ
น่ารักใช่ไหมคะ
ครับผมน่ารักทั้งสองคน
กระต่ายที่ว่าเนี่ยจะมาทำงานเป็นรูปแบบอะไรครับพี่คิง
ก็คือปีนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือผมก็เป็นปีกระต่าย
ครับ
ผมก็เลยอยากหยิบกระต่ายมาสร้างถึงความน่ารัก
ค่ะ
มีความสนุก
อืม
ความสุขของปีนี้ครับ ครับผม
อ๋อ เพราะว่าปีนี้เป็นปีกระต่าย ก็เลยอยากจะเอากระต่ายมาถ่ายทอดถึงความน่ารัก
อ่า
ใช่ครับครับผม
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็ดีไซน์เป็นรูปทรงของผมเองก็คือคิดสเก็ตไว้หลายๆ
อืม ครับ
งานก็จนออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นเหมือนจริงเหรอฮะกระต่ายที่ว่าเนี่ย
อืม
เป็นศิลปะแบบไหนฮะ
ไม่ครับคือเป็นเป็นศิลปะแนวนาอีฟครับ
มาเป็นยังไงคะ
ว้าว
เป็นพวกแนวใสๆซื่อๆลงสีสดๆ แล้วก็คลี่คลายรูปทรง
แบลแบล
นาอีฟ
ครับผมใช่ครับ
แบลแบล
อ๋อ
ครับ
เป็นแบบสีสีดิบๆอย่างนี้ไหมคะ
การ์ตูนการ์ตูน
แบบไม่ต้องผสมอะไรมากมายแบบ
ครับ ครับผม
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับครับผม
อ๋อ
โอเค งั้นผมอยากดูกระต่ายละ
ค่ะ พี่ชายเดียวทำไม่เหมือนทำเหมือนกว่าค่ะใช่ไหมคะ
เหมือนว่า อันนี้เหมือนเหมือนกระบือ
น่ารักทั้งคู่ครับ
เออโอเคค่ะ
ครับอะไรครับพี่
เริ่มลงมือได้เลยค่ะพี่
พี่คิงร่างกระต่ายในท่ายืนลงไปกลางภาพ แล้วใส่อวัยวะต่างๆบนใบหน้า โดยเน้นดวงตาให้โตกว่าปกติ ก่อนวาดองค์ประกอบอื่นตามลงไปตามจินตนาการค่ะ
คือวาดรูปทรงขึ้นมา
ค่ะ
แล้วแต่เราจะดีไซน์ว่าเป็น
อืม
อ๋อ
ยังไง
ค่ะ
เป็นลักษณะรูปของเราอาจจะทำเป็นตาแอปเปิลเหมือนที่ผมกำลังสเก็ตอยู่นี่ครับก็คือ
อ๋อ
อืม ตาใสๆเด็ก
ยก ครับผมใช่ครับ
ตาแบลนะครับ ไม่ใช่ขี้ตานะฮะ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับโอเคตาแอปเปิล
ๆไม่ใช่โอ้โหพี่ชายเดียว
ครับ
เป็นประกายตาที่
โอเคครับ
ค่ะ
น่ารักครับ
พี่คิงระบายสีแดงที่ตัวกระต่ายเป็นสีพื้นชั้นแรก จากนั้นระบายสีพื้นชั้นหลังที่แบ่งเป็นช่องไว้ โดยใช้สีสันสดใส เช่นสีเขียว เหลือง ส้ม ฟ้า ระบายสลับซ้อนกันจนครบค่ะ
แล้วคราวนี้เราเลือกเราเลือกสีพื้นหลังยังไงพี่
ก็คือแล้วแต่ตามความรู้สึกของเราครับ ว่าอันไหนมันจะสีสดแล้วก็อันไหนมันจะมูฟเข้ากันได้
อืม
ครับผมไม่ไม่เข้ากันครับผม
พี่คิงกลับมาระบายสีที่ตัวกระต่ายและสีพื้นหลังอีกครั้งโดยใช้สีที่มีน้ำหนักอ่อนกว่าเพื่อสร้างมิติของสีชั้นที่สอง จากนั้นระบายสีชั้นที่สามทับอีกครั้งโดยชั้นนี้จะใช้เนื้อสีที่ข้นและระบายแบบทิ้งทีภูกันไว้เพื่อสร้างพื้นผิวที่น่าสนใจทั้งที่ตัวกระต่ายและพื้นหลังค่ะ เมื่อสีแห้งทุกส่วนแล้วพี่คิงจึงตัดเส้นรูปทรงต่างๆให้ชัดเจนขึ้นพร้อมใส่ดวงตากระต่ายที่มีแววตาน่ารักสดใสลงไปด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ
พี่คิงครับแล้วเราตัดเส้นเพื่ออะไรแล้วมันจะได้ผลออกมายังไงครับพี่
ก็คือถ้าเราไม่ตัดเส้นก็คืองานนี้ก็จะไม่มีความโดดเด่นออกมาเลยก็คือ
อืม
อืม
ถ้าเราตัดเส้นปุ๊บมันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงอะไรขึ้นมาอีก
อ๋อ
ครับ
ระยะหนึ่งครับผมก็
ค่ะ
อืมใช่
คือ สังเกตว่าเส้นอาจอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าถ้าถ้าเราตัดเส้นเท่ากันนี่ก็คือมันจะดู
สมจริง
ใช่ครับมันเราต้องพยายามตัดให้มันไม่เท่ากันของความระยะในการตัดเส้นครับผม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อนี่ก็คือเทคนิคของการตัดเส้นด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ
เจอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนะครับงั้นโชว์หน่อยนะฮะ
กระต่าย
ขออนุญาตนะครับ
ในแนวงาน
นาอีฟนะครับ
นาอีฟ
ใช่ครับครับผม
พี่คิงครับแล้วการวาดภาพแนวนาอีฟเนี่ยมันมีหลักสำคัญในการทำยังไงบ้างครับ
ก็คือ แนวนาอีฟก็มีศิลปินหลายคนด้วยกันนะครับก็คือเราก็ดูงานของศิลปินในยุคนาอีฟ
ค่ะ
เรื่อยๆก็คือสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในความคิดในการดีไซน์ ในการวาดของเราก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
กะทิอยากให้พี่คิงฝากสำหรับคนที่สนใจงานประเภทนี้หน่อยค่ะ
ก็คือ งานนาอีฟก็คือ สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ครับผมก็คือสามารถ ลงสีลงอะไรวาดอะไรได้ครับเพราะว่าใช่ครับ
สดสด ใสๆใช่ไหมคะ
สดสดใสๆซื่อๆครับผม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่คิงนะครับที่มาเป็นวิทยากรให้กับรายการเรานะครับขอบคุณครับ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
กระต่ายกระต่าย
งานของนาอีฟส่วนมากจะเป็นสีสันสดใสฉูดฉาดเหมือนงานเด็กวาดรูป เพราะว่าคนที่ทำงานนาอีฟเนี่ยใช้เนื้อสีแท้ๆเขียนเลย โดยที่ไม่ต้องไปผสมกันให้เกิดกระบวนการฆ่าสี
นี่แหละค่ะงานศิลปะที่เราจะนำมาสาธิตกันในวันนี้ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
โคมไฟกระดาษค่ะพี่ชายเดียว
โอโอเคครับแล้ววัสดุที่เราจะใช้
ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็ต้องเตรียมกระดาษสีที่มีสีสันที่สดใสนิดนึงเพราะว่าเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้มีความสวยงาม
อ่า อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็มีอุปกรณ์ก็คือกรรไกรกับแม็กค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ขวดโหลหรือภาชนะที่มีรูปทรงกระบอกค่ะ
อืม ครับผม
ขั้นตอนแรกในการทำเลยนะคะแล้วก็เลือกสีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่ชายเดียวเลือกสีเขียว
อืม ถูกต้อง
พับเลยค่ะพับกระดาษ เอ สี่ เป็นพับครึ่งนะคะ นี่พับไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะพับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำคัตเตอร์ค่ะมากรีดตรงรอยที่เราพับให้ออกจากกัน
ครับผม
หลังจากนั้นค่ะเราก็นำหนึ่งแผ่น
ครับ
พี่ชายเดียวทำไปพร้อมๆกับกะทิเลยนะคะ
โอเคครับ
เราก็จะมาพับ ที่เราได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็พับครึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พับอีก
ยังไม่พอ
พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะเรานำพับจากมุมทางด้านทางด้านนี้นะคะ มาชนกับอีกมุมหนึ่งของรอยพับ
ครับ
นี่พับไปหรือยังคะพี่ชายเดียว
ครับ
พับแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราก็นำเจ้ามุมนี้ค่ะ ที่เราพับไป
อือฮึ
ย้อนกลับมาค่ะ
ครับ
ย้อนกลับมานะคะให้มี ลักษณะแบบนี้เลย ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำส่วนที่เหลือคือฝั่งที่เราไม่ได้พับอะไรเลยค่ะพี่ชายเดียวพับกลับมา
ครับ ครับผม โอ้
นี่
ก็จะได้แบบนี้
ใช่แล้วค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเหมือน
นะครับ อืม
กรวยไอติมอ่าหลังจากนั้นค่ะพี่ชายเดียว
ครับ ครับผม
เข้าสู่วิธีการตัดแล้วค่ะ
ครับผม
นี่เราก็ตัดเลย ให้มีความโค้งสักเล็กน้อยนะคะ ตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะตัดเส้นโค้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับตัดด้านในเข้าไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะโดยเว้นสักประมาณ หนึ่งเซน
อืม
แต่คราวนี้เราไม่ต้องตัดขาดแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะได้
อ่า
รูปดอกไม้แบบที่เราต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็นำกลีบดอกนะคะพับเข้ามาเข้าหากัน
อืม
แล้วก็แม็กติดกันเลยค่ะ
ครับ
ทำแบบนี้นะคะทั้งหมดสิบเอ็ดดอกค่ะเพราะว่าจะได้รูปทรงกลมที่มีความสวยงามค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการเข้าช่อค่ะ
ครับ
แล้วก็นำดอกต่อไปแม็กค่ะเข้าตามกลีบดอกแต่ละด้านให้ครบนะคะ นี่ค่ะ จากตอนแรกที่กะทิบอกว่าต้องมีขวดโหลนะคะหรือว่าภาชนะที่มีทรงกระบอกที่สามารถใส่ไฟฉายเข้าไปได้เนี่ยถ้าเป็นแบบน้ำเปล่าๆก็จะไม่สวยงาม
อืม ไม่
ตกแต่งไงคะพี่ชายเดียวให้เป็นหน้าที่พี่ชายเดียวเลย หลังจากนั้นก็จะนำนางเอกของงานนี้ค่ะ
นางเอกของงานนี้
ครอบลงไปเลย
และนี่ก็เป็นงานศิลปะที่เรามาฝากทุกคนกันในวันนี้นะครับ
และสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าเป็นรายการที่ส่งเสริมให้เยาวชนหรือว่าผู้คนมีจิตใจที่อ่อนโยนมีเสริมสร้าง อี คิว มันเป็นถ่ายทอดอารมณ์ของศิลปินด้วยไม่ให้เป็นคนที่แข็งกระด้างก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะศิลปินเขาจะคิด ที่มันเป็นสร้างสรรค์ ในทางที่ดีอะไรฮะถ้าถ้าสร้างสรรค์ในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่ใช่ศิลปะ ครับ